ที่สองเก้าหกลายเฉพาะตัวตัวนี้ครับผ่านคารับสองเก้าเจ็ดลายเฉพาะตัวตัวนี้ครับผ่านครับสองเก้าแปดลายเฉพาะตัวตัวนี้ครับ อ่านครับ E สองก9รายเฉพาะตัวตอนนี้ครับรอบนะครับเพิ่มแรงส่งนะครับโอเค่านครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับมืโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมมาแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับจะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมมาแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ ข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับถ้าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับก่อนขว้างนะครับจับล่มลุมนะครับไม่ต้องบีดแน่นนะครับหรือแกวงกันเอาความรู้สึกล้มลวมไว้ดันให้ติดหนังมือนะครับก็ศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้ข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการคว้างสบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับสบัด ให้ขมวดรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบุมแรงจะเลี้ยวกลับนะคะอย่ากว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ